Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ mu ประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้ เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Victoria นะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาในเอ็ดแรกนะฮะเปิดวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายนนี้น้องใหม่ไฟแรงนะครับสำหรับปลายปีนี้นะครับผมฤดูหนาวมาแล้วทุกคนอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวอะไรนะครับเซิร์ฟนี้มีเพชรเด้งยินออนไลน์1นาทีได้รับ 250,000 diamond นะครับผมน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแจกหนักพลังเวอร์วังอลังการงานสร้างนะครับผมเปิดเพชรเด้งมา 250,000 ขนาดนี้แจกหนักแน่นอนส่วนอื่นๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวแล้วนะครับผมโอ้โหจัดเต็มคาราเบลเลยครับอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห ของแจกจัดเต็มมากครับทุกคนนะอันนี้อะไรพูดจะแจกมาฟรีนะครับเป็นพูดเทพเจ้าเต่ามังกรนะตัวนี้มีแร่แปรธาตุด้วยออฟ2ครับจะแจกมาให้เราฟรีค่าพลัง 300,000 โอ้โห เฮ้ยพลัง 300,000 เลยนะ แจกพูดเกิดมาพลัง 300,000 เลยทุกคนครับแนวแจกหนักจัดเต็มอีกแล้วนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีอะไรบ้างเพิ่มเติมโห มีเหรียญข้าม quest ไหมเนี่ยเซิร์ฟแนวนี้ น่าจะมีนะโอ้นี่ไง พลาดไม่ได้ครับเซิร์ฟแนวนี้เซิร์ฟแนวแจกหนักต้องมีเหรียญข้าม quest นะครับเพราะว่าคอนเซปต์ของเซิร์ฟคือเกิดมาปั้นตัวตีบอสเลยนั่นเองนะครับนี่มีมุกคาบประสบการณ์แจกฟรีด้วยแล้วก็พวก magic crystal วิญญาณดาวนะครับแน่นอนของพวกนี้ต้องแจกความสำเร็จชื่อเสียงกล่องต่างๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นของแรกในเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะโหไอเทมเยอะเลยทุกคน จัดเต็มครับอันนี้อะไรเอ่ยสัตว์ขี่ครับ หมูป่าพิเศษครับตัวนี้ออฟแม็กและแร่แปรธาตุด้วยเซิร์ฟเวอร์นี้สายธาตุนะฮะห้ามพลาดเลยเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเซิร์ฟนี้มีอุปกรณ์ขั้นสูงสุดอยู่ที่200ขั้นเลยนะครับมีอุปกรณ์สัตว์ขี่อุปกรณ์ติดตัวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ขั้นสูงเนี่ยขั้น120ขึ้นไปบวก buff โจมตีธาตุพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเซิร์ฟนี้มีลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นค่า critical โจมตีค่าโจมตีธาตุนะครับเล่นได้หลากหลายสายนะครับอันนี้สัตว์ขี่นะจะแจกฟรีโอ้โหพลังได้ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย2 ล้าน <laughs> โหดเกินนะครับอันนี้อะไรเกิดใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดใหม่เซิร์ฟนี้ได้ถึงคลาสอะไรทุกคนครับ มาแล้ว8คลาส8นะฮะโอ้โหเกิดใหม่ได้ถึงคลาส8เลยเริ่มต้นนะครับอันนี้อะไรบ้างเนี่ยของเต็มไปหมดเลยทุกคน กล่องอะไรผลไม้แจกมาฟรีนะครับ500ลูก1ลูกเนี่ย500แต้มถาวรนะฟรีนะครับ แม่อะไรบ้างเอ่ยโหอะไรเนี่ยอันนี้เรารีวิวด้นสดเลยนะทุกคนอุปกรณ์สัตว์ขี่ โหขั้น25นะครับ โอ้ยแจกหนักมากทุกคนนี่ฮะใส่ครับรออะไรพลัง3ล้าน <laughs> เกิดมาครั้งแรกพลัง3ล้านครับเซิร์ฟนี้โอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรสุดๆเลยนะเนี่ยอ๋อนี่อุปกรณ์เริ่มต้นครับแจกฟรีเช่นเดียวกัน อุปกรณ์เริ่มต้นเราก็ใส่ได้เลยนะครั้งแรกเกิดมาใส่ได้แทบจะทุกอย่างเลยนะ คือไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ เกิดมาตีบอสได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่น่าจะบอสเริ่มต้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะลองไปตีดูทุกคนนะอันนี้คืออุปกรณ์เริ่มต้นค่าพลัง3,300,000เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีครบทุกอย่างด้วยแต่ไม่ตีบวกให้อุปกรณ์ขั้น13นี่จัดเต็มเลยนะฮะโอ้โห ออฟ 2% นะครับลัคกี้โชคก็ถือว่าดีอยู่ไม่เป็นไรตีบวกเองก็ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังแจกของแฟชั่นมาให้เราด้วยรอยเท้านะครับชุดแฟร์ปีกแฟร์อันนี้ชุดอะไรอ่ะเท่ไหม อ๋อชุดตัวนี้นะครับเฮ้ยอุ้ยอันนี้ชุดนี้คิดถึงอ่ะ ชุดนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับชุดหมีน่ารัก ว้าว แจกมาเยอะด้วยนะครับน่าจะบวก10ทุกชิ้นเลยทุกคนรอยทงรอยเท้าโอ้มากกว่า10รายการน่ะ เขาแจกเยอะด้วยจำนวน30บวกนะบวก10เลย ชุดแฟชั่นมีปีกไหมปีกแฟชั่นก็เหมือนกันนะครับ โอ้สุดเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้ปีกอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อปีกแสงวายุนะครับเมื่อก่อนนี่ปีกนี้โคตรฮอตเลยนะ นี่ผมต้องใส่ตัวนี้แมวโชคดีนะครับ ต้องดูอลังการหน่อยแล้วพูดแฟชั่นไม่มีเหรอปีกและไทย2ก็แจกฟรีด้วยทุกคนอันนี้ปีกอะไรอ่ะ อุ้ยตื่นเต้นปีกเซิร์ฟเวอร์นี้แจกของหนักนะทุกคนมีอะไร น่าระทึกเยอะแยะเลยนะครับมีอะไรบ้างอีกน่าจะหมดแล้วของแจกฟรีในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ถือว่าครบเครื่องมีทุกอย่างนอกจากยันป้องกันตัวไม่มี นะครับเอาแล้วไม่มียันให้เราแล้วเราจะยังไงเนี่ยแต่พลังเราก็3,700,000แล้วนะ ขนาดไม่มียันให้นะครับของแจกมีประมาณนี้เปิดมาพลัง3ล้าน นะครับใส่ของยังไม่หมดนะใส่หมดน่าจะมี4อ่ะ ส่วนกิจกรรมคายังแจกเพิ่มเติมอีกนะครับอะไรเนี่ย น่าจะเป็นอาวุธแฟชั่นป่ะ โอ้จริงด้วยอันนี้ปีกอะไรอ่ะ ทำไมแจกแยกมาอุ้ย ปีกใหม่อ่ะเนี่ยสวยมาก โหสีแดงออร่าวิบวับ เซิร์ฟนี้มีปีก buff เนี่ยปีกพวกเนี้ยเขาบอกว่าปีกแฟชั่นเซิร์ฟนี้สามารถ buff เลือดให้เราได้เยอะมากซึ่งปีกแต่ละอย่างเนี่ย บวกเยอะด้วยนะครับเนี่ยบวก13บวก30บวก20อะไรอย่างงี้นะครับของแฟชั่นเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นพวกฉายานะครับทุกคนสุโขทัยนะครับไม่มีอีกไหม โหแจกในคาก็จัดฉายาให้เราอีก นะครับอันนี้อะไรอ่ะ โหมาแล้วฮะฉายาภาษาอังกฤษก็มีนะครับมีอะไรบ้างอีกอาวุธแฟชั่นอ๋อนี่อาวุธแฟชั่นนะครับมีกิจกรรมไลฟ์แชร์ด้วยลืมนะกิจกรรมไลฟ์แชร์ได้รับเพชร 1,000 ล้าน นะครับแล้วก็ของแฟชั่นมากมายกับของแฟชั่นตัว อัปเกรดใหม่ล่าสุดนะฮะประมาณนี้ของแจกฟรีครบเลย นะครับครบแบบครบจริงๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดแฟร์อุปกรณ์เริ่มต้นขาดอย่างเดียวที่ไม่ได้แจกมาให้คือยันทำไมเขาไม่แจกยันมาให้นะเซิร์ฟนี้ ยันไม่มีนะครับแต่พลังก็ปาไป3 ล้านแล้ว เพราะพลังอย่างนี้หรือเปล่าเขาถึงไม่แจกยันให้ <laughs> มันจะโกงเกินไปโอ้โหบอสตีตายง่ายมาก คือบอสระดับต้นนี่ง่ายเกินอ่ะ เฮ้ยโหดอยู่นะ พลัง3 ล้านกับพูดพลัง300,000เนี่ย ต่อ1ตัวสัตว์ขี่พลัง 75,000 อุปกรณ์ครบเซตนะฮะพูดเริ่มต้นกระจอกไปเลย กระจอกไปเลยนะครับแผนที่ก็ทำใหม่ด้วย skill เขาก็ทำใหม่ด้วยเซิร์ฟนี้ เฮ้ย แรงอยู่นะแล้วพูดโหดๆมีไหมในลงในแร่อะไรอย่างนี้ ใครที่แบบชอบเซิร์ฟแนวแจกหนักๆไปไวๆของแน่นๆก็น่าจะตอบโจทย์นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ หุยบอสเราตีได้เลยนะในแร่มีบอสให้ตีด้วย อ๋อตีได้แค่บางตัวอ๋อแล้วเราก็ตายด้วยนะครับเป็นเพราะอะไรนะ <laughs> เพราะไม่มียันหรือเปล่า โอ้โหแต่บอสนี่แร่เยอะทุกคนกิจกรรมในคาอันเนี้ยเขาแจกของ Mu Victoria อันแรกคือนี่รับของส่วนใหญ่รับเกรดตัวแหละกับของแฟชั่นแล้วอีรับของได้รับเป็นปีกนะครับนี่เขาเคลมว่าปีกพวกนี้ buff ค่า SP เยอะแล้วก็ปีกตัวนี้ปีกใหม่ อันนี้กล่องอะไรกล่องอัปเกรดนะครับราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ ได้รับเป็นของแฟชั่น อะไรบ้างเนี่ยชุดปีกแฟชั่น เยอะมาก แล้วก็ของอะไรไม่รู้น่าจะเป็นของแรกปีกอุปกรณ์พวกนี้จะเป็นของแรกแล้วก็ เดี๋ยวนะของแฟชั่นอย่างละ400 ชิ้นราชาสายฟรี ได้รับของส่วนใหญ่แล้วเป็นเป็นพูดเหรอผู้ราชาเติมออฟ5โห สัตว์ขี่พิเศษ ในราชาสายฟรีนะแล้วก็กล่องฉายา B นะครับเติมเงินครั้งเดียวไม่เอาเติมเงินครั้งเดียวมีอุปกรณ์สัตว์ขี่ นะครับนี่ขั้น60ออฟ5กับขั้น50ออฟ5แล้วก็มียันขั้น60ด้วย เออเหอยันตีบวกด้วย เติมเงินรายวันนะครับผมนี่ ปีกแฟชั่นบานเลยของแรกกล่องต่างๆนะครับปีกโอ้โหอะไรบ้างเนี่ยชุดแฟชั่นก็มีอาวุธแฟชั่นก็มี โอ้โหของแรกเต็มเลยทุกคนครับ เติมเงินสะสมนะครับปีกบานเลยแล้วก็ยันป้องกันตัว55ออฟ5ผลไม้บัตรรายเดือนกล่องเซตทู เครื่องประดับ โอ้แต่เติมสะสมมีของเยอะนะล้นนะล้นจอ <laughs> ของเกิดใหม่ก็มีด้วยโอ้โหคุ้มเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อะไรบ้างเนี่ย แล้วก็เติมเงินสะสมวันนะครับ โห เติมเงินได้เยอะมากทุกคน อะไรบ้างเนี่ยของแฟชั่นเต็มเลยอะ แล้วก็ของแรกปีกแฟชั่น ของแรกหลายๆฟังก์ชันนะฮะ สัตว์คี อ๋อ นี่แบบฟาร์ม นี่ของฟาร์มเป็นตัวนี้เลย มาแลกได้นะครับ อันนี้น่าจะแบบเติมแหละ น่าจะแบบเติมแหละ สัตว์คีมีเป็นเลเวล มีเลเวล1เลเวล2กับเลเวล max นะครับ ของแรกก็นั่นแหละ ในโปรเติมต่างๆมันลิงก์แลกได้ นะครับ แต่มีแบบฟาร์มกับแบบเติมเงินนะ ยันก็เหมือนกันฟาร์มได้ นะครับ เติมเงินได้นะครับ แตกต่างกันที่ option แหละนะครับ ของฟาร์มผมเติมเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เป็นพวกแลกแฟชั่นสัตว์ฉี่อ๋อ นี่ไง อยู่ในเติมครับ ของแลก เฮ้ย แต่ของพวกนี้เราแลกได้เลยนะ ไม่ต้องเติมครับ เอาละสิ บรรลัยการช่างแล้ว โอ้ ชุดแฟชั่นเยอะมาก อันนี้ชุดอะไรอ่ะ โอ้ ชุดอะไรอ่ะ โอ้ แลกเพลินเลย ปีแฟชั่น โอ้ อันนี้เขาแจกฟรีเลยนะคน แต่ถ้าใครไปแชร์น่าจะได้เยอะกว่านี้ โอ้ปีแฟชั่นมีให้แลกเยอะมาก 5 choice อ่ะ แลกยับ อาวุธแฟร์ โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย อุ้ย เฮ้ย แต่ผมชอบตรงนี้นะ เขาปล่อยของแฟชั่นเยอะมาก อุ้ย โอ้โห แลกของอัพ ย่อยขยะ รอยเท้า โอ้โห เซิร์ฟนี้ยับเลย สายฟาร์มนะฮะ โอ้น่าจะสนุกนะ สายฟาร์มนะครับ คือของแลกเขาปล่อยหมดเลย ครับ หมายถึงว่าเราสามารถแลกได้ เนี่ย รอยเท้าก็3 choice เครื่องประดับ3 choice ฉายา4 choice อะไรเงี้ย คือฟาร์มแลกยับเลยอ่ะ มันแน่ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะ เทศกาลต่างๆ ตอบแทนผู้เล่นส่งมอบกิจกรรมเนี่ยฮะ โอ้ สายฟาร์มน่าจะบันเทิงสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ของแลกยับ ปล่อยแลกด้วยเนี่ย ดูชุดพวกนี้ผมแลกมาใหม่นะ เท่ไหม โอ้ ยังตึง เฮ้ย อันนี้ชุดอะไรอ่ะ ของใหม่ๆเยอะนะเซิร์ฟนี้ อลังการงานสร้างนะครับ โอ้ นี่ผมแลกมายับเลย อาวุธแฟชั่นสรุปคือ โห ดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ฮะ แจ่มเลยอ่ะ เลือกได้ด้วย ชอบอันไหน บันเทิงเลยครับ แต่เสียอย่างเดียว เขาไม่แจกยัน <laughs> นี่ผมติดอะไรตรงยันหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนดู อาวุธอย่างเท่ ตัวละครผมมันไหน โอ้ย มีคนเล่นแล้วเหรอ นี่ตัวละครผมอันดับ1ครับ พลังเยอะสุด โอ้โห ชุดอย่างเท่ อย่างเฟี้ยว ประมาณนั้นเลยทุกคนครับ รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ครบเครื่องนะ เซิร์ฟแนวแจกหนักแบบนี้ แจกของ limited <laughs> ต้องใช้คำนี้ เพราะว่าของแรกเขาปล่อยมาให้เราแลกเยอะมาก ปีกแฟร์ชุดแฟร์วุฒแฟร์นอกจากแจกเริ่มต้นแล้วยังแจกให้แลกอีกในคาในกิจกรรม แล้วนอกเหนือจากนั้นเรายังฟาร์มแลกพวกของอัปเกรดตัวได้เยอะรอยเท้าเครื่องประดับปีกแฟชั่น นะครับ นี่บอสพวกนี้เสร็จเราเลยง่ายๆ easy เลยนะครับ นี่ฮะ ของฟาร์มเหรอ น่าจะเป็นพวกนี้นะ เป็นแสนเลยเลยเนี่ย โห เป็นล้านเลย เป็นแสนเลยตามแนวเซิร์ฟเวอร์ สวยเนาะ ประมาณนี้นะครับผมรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Victoria นะครับ น้องใหม่ครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ S แรก วันที่ 30 เดือนพฤศจิกายนนี้ ปลายปีนี้ ใครชื่นชอบลูกเล่นสไตล์แบบนี้จัดไปนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเช่นเดิม ท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มต่อละ บันเทิงไม่ไหวละเซิร์ฟนี้นะครับ